ขายปลากระป๋องไปแล้ว มัน คนซื้อมันซื้อเงินกีบ ถ้าเอาเงินกีบนี่พี่น้องเนาะ ไปแลกเป็นเงินบาทบาดนี้ แต่ก่อน แต่ก่อน แต่ก่อนเราเอาห้าใบ ห้าใบ ไปแลก ได้หนึ่งพันบาท แต่ว่าวันนี้เพิ่มมาอีกสองใบบัดนี้ เพิ่มอีกเพิ่มอีกสองแสน จึงได้จึงได้หนึ่งพันบาท เขาก็ลุกเลยซื้อเงินกีบซื้อเท่าไหร่ มันต้องเพิ่มมาอีกไปแลกเป็นเงินไทย ลุกแปรลุกเปลี่ยนไปเลย
สวัสดีพี่น้อง
ทุนหายไปหมด
ผู้ร่วม
แต่ก่อน
อุดมการณ์
หมื่นกว่ารอบนี้ก็คือแสน
ลำบากทั้งหลาย
จำเป็น ก็ไว้แล้วพี่น้องบ่เตียงก็สิบ่สร้างให้มัน บ่ได้หยัง คือขายของมันบ่ได้หยังเลยพี่น้องแต่ในห้างนี่ก็คือว่า คือเอาให้มัน เลข ไว้มันมีในห้างซื่อ อ่าก็ มันมีหยังมันสิโลด เนาะ ให้ได้บ่ได้ขายของ
นี่ก็
นั่นนี่
กลับมาจาก
บ่เตียงก็เลยจะถาม
ซื้อรถกันที่จังหวัดลำปาง
ที่ฮู้นะเนาะ
ก็กลับมาถึง
เขาเฮ็ด
บ้านแล้ว
ได้
ยังไม่ทันได้เข้าบ้าน
ที่เขาไปอ่าน
มีพวกกันโทร
เป็นหยัง
ไปดูรถต่อ
ขึ้นบ่กระเดก แล้วเฮ็ดแนวใดพี่น้องมันสิลง
อื มพอดีเข้าบ้านอาบน้ำอาบท่าก่อนไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรเลย
เอ่อ หนึ่งบาทต่อสาม
ไปถึงกลับคืน
เอ่อสามร้อยห้าสิบ
สองคืน เมื่อวานไปคืนแล้วก็กลับมาคืนหนึ่ง ไปถึงกลับเลย ร้อยหนึ่งพัน สองร้อยโล
บ่เตียงก็เบิ่งข่าวอยู่
หนึ่งพันสองร้อยกิโล
ทาง
ที่ผมเดินทางไปซื้อรถ
ทาง
แล้วก็กลับ
เร่งรัด
กับรถคันนี้วันนี้ขายให้เพื่อนให้
บ่ได้นิ่งนอนใจ
นั้น
แต่ว่าเราก็
บางที ถ้าเราไม่สู้เราไม่เดินทางเราไม่ไปหา มันก็ไม่ได้
เราได้
ผมก็ต้องเดินทางไป
ได้รับฟังรับชม
รู้ว่าไกลรู้ว่าลำบากไป ไป ไปตอนนี้
แน่แล้วเราก็ไปตอกย้ำให้
ทำไมไปก็ ไม่ได้ทาง
ในนั้นในนี่
กลับมาก็เหนื่อยเลยพวกโทรไปไป
ในเมือง
เดินทางกันต่อ
เพิ่นก็บ่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้หรอกเนาะเว้าง่ายๆ <laughs>
เนี่ย ถ้า ยังไม่รู้ว่า หมาล่าเพื่อ เราไม่ใช่แค่แขก เราก็เป็นนายหน้าเป็นนายหน้า
เร่งมือแก้ไขอยู่เนาะ
นายหน้า หากินไป สู้ไป
พยายามเต็มที่
นี่ก็มาถึงนี่ก็มาแวะหาซื้อของ
แล้วเราก็สิมา